ไปไปรับมาเลยแล้วมาคุยกันไปเลย
อยากได้หรือเปล่าเนี่ย
งงไหม
ไม่งง
ไม่งงนะเราตั้งใจ
ตั้งใจเปิด
ตั้งใจเปิด ไม่เราคิดไหมว่าเราเฮ้ยเหลือคนสุดท้ายพอดีอ่ะ
ก็แอบคิดนะคะ
ก็แอบคิดว่าคนอื่นเนี่ยจะปิดหมด
ก็ได้ยินอยู่อ่ะ
เออเราตั้งใจเลยไหมว่าวันนี้เราต้องออกให้ได้
ไม่ก็ไม่ขนาดนั้นแต่ก็ดี
อืม ก็ดีนะ
ถ้านี่ ผมอยากจะตัดภาพไฮไลท์ตั้งแต่นับวันอยู่กับเรานะ
เออ
ตามหาคนตัวสูงมาตลอดเลย
ตลอด
โอ้วันนี้สูงสูงปริ๊ดเลยทีเดียว
แล้วสุดท้ายเป็นไง
ตัวไม่เท่ากันด้วย
โอ้ หนุ่มโสดเป็นยังไงการกลับมาอีกครั้ง
ก็ดีใจครับ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่ โอ้โห คือเรามีแต่ส่วนใหญ่เรายืนตรงนี้ใช่ไหมพี่ เราก็จะเห็นว่า โอ้โห ตอนที่ผู้หญิงเขามาเลือกเราเงี้ย โอ้โหไม่เขาเรื่องนู้นนู่นนี่ ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าความรู้สึกที่โดน black out อะโดนโดนปิดเยอะๆ มันเป็นยังไง
อืม
สาวโสดที่คุณกำลังจะพาไปเดทเนี่ยเป็นผู้เล่นทรงคุณค่าใน season สิบสองเลยนะฮะ
มาก
ผมบอกเลยนะฮะ
นับวันเนี่ย
เอาละพ่อนั้นโอเคต้อนรับกลับมาอีกครั้งนะครับแล้วทั้งคู่ไปเดทกัน
ยินดีด้วยค่ะ
สบตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจให้เธอรู้ให้เธอมั่นใจว่า I love you ถึงเธอจะเป็นใคร ก็แค่เพียงเราเข้าใจกันเท่านั้นพอ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยติดด้วย อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ทำไมดอกไม้มันไม่เหมือนทุกทีอะ
เออดอกไม้ มันคืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ย สุดยอดมากเราเกือบแล้ว โธ่
ไม่ถ้าถ้าเป็นคนอื่นอะต้องถามว่าทำไมถึงเลือกใช่ป่ะอันนี้ถามไม่ได้อันนี้ต้องถามว่าเสียใจไหม
เราเราต้องถามเธอมากกว่าเพราะว่าเธอสูงอ่ะ ผู้ชายตัวเล็กกับผู้หญิงตัวสูง ผู้หญิงจะคิดมากเปล่า
ผู้ชายต้องคิด
เขาไม่คิดหรอก เพิ่งกลับมาจากซีซั่นเจ็ดก็ตอนนั้นเราเป็นสามสิบคนเราเข้าใจความรู้สึกเลยว่า โห นี่นี่ถ้าโดน black out จริงนี่ทำหน้าไงวะเนี่ย ยิ้มเหรอ <laughs> ร้องไห้
นี่คือดีใจใช่ไหมที่ไม่แบ็คเอา
เฮ้ย ดีใจแล้วที่แบบถ้า black out เป็นไงคือคิดสภาพเพราะเราเคยเห็นผู้หญิงที่โดนโดน black out จากผู้ชายอ่ะโคตร fail อ่ะค่อย
แต่ไม่เป็นไรเรามีรถเรามีรถหลายคัน
ใจเย็น
<laughs> อันเนี้ยถ้าเขามาถามอีกรอบจะบอกอ๋อมีรถหลายคันค่ะ
มีมีรถหลายคันนะฮะ
อ๋อผู้ชายอยู่กับหนูไม่เคยต้อง
ต้องลำบากค่ะ
ลำบากขับไปรับไปส่งผู้ชายแล้วก็ทำนะเว้ย
เราเคยอยู่ตอนตั้งแต่กลางซีซั่นจนจบอะรู้สึกว่าตอนสุดท้ายที่มันไม่มีใครอะ
อ๋อเข้ามาตอนกลาง
เออกลางแล้วก็อยู่จนจบ แล้วตัวเองไม่ไม่มีใครได้ออกไปเดทอะโคตร fail นะแบบเห็นเพื่อนเดินจับมือ ร้องฟังเพลงแล้วก็เดินไปตรงกลางแล้วก็หันมามอง bye bye อะไรเงี้ย
เออนี่ไงนี่โมเปิดอยู่เนี่ยมาดีไม่แบ็คเอา
เออ เอออยู่
ดีนะที่เปิด
อยู่กันสองคนนี่แหละ
<laughs>